ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทาง สูตรคำนวณก็เป็นสูตรแต้มรวม 2 ตัวบน 6 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 1/12/68 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นการลงคลิปวิดีโอครั้งที่ 6 ตามที่ได้จดบันทึกตัวเลขนะครับ ก็เป็นครั้งที่ 6 นะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับแนวทางช่องเราก็ลงแนวทางทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนนะครับสำหรับสูตรต่างๆนะครับ ที่ทางช่องเราได้คิดค้นขึ้นมานะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามรับชมผมได้อีกหนึ่งช่อง YouTube ก็คือช่อง YouTube วันพารวย ONE นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ ก็เป็นชื่อช่องนะครับ วันพารวย หรือว่าคนล่าฝันแอดอัศวินชื่อเดิมนะครับ ก็ตั้งชื่อให้กระชับนะครับ น้อยพยางค์ ก็หรือว่าพิมพ์คำว่าคนล่าฝันแอดอัศวินก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ ช่อง YouTube วันพารวย ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบหวยลาวพัฒนา ส่วนช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ก็ลงแนวทางตัวเลข สูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นหลักนะครับ ก็มาดูสถิติผลตัวเลขที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ ว่าตัวเลขออกอะไรไปบ้างนะครับ 16/8/68 ออก 9948656 3 1/9/68 ออก 50635 631 16/9/68 ออก 07464 658 1/10/68 ออก 876 978 77 16/10/68 ออก 059 696 61 1/11/68 ออก 345 898 87 16/11/68 ออก 458 145 37 นะครับ ส่วนวันที่ 1 ธันวาคม 68 ที่ถึงนี้ก็รอผลออกนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ แสดงสัญลักษณ์ว่านำตัวเลขนำมาชิดตรงไหนนะครับ ก็มีตำแหน่งวางตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่าง ซึ่งตรงนี้ 2 4 5 3 2 4 2 6 ก็นำมาตั้งนะครับ ตำแหน่งหลักแสนคือ 2 หลักหมื่นคือเลข 4 หลักหน่วยล่างคือเลข 6 ก็เป็น2บวก4บวก6เท่ากับ 12 นะครับ ก็คือแต้มรวม ลงท้าย 2 ก็เอาเลข 2 เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้น2บวก1เป็น 3 3บวก1เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก1เป็น 6 6บวก1เป็น 7 นะครับ งวดถัดมาออก 8 1 8 5 2 5 0 นะครับ ออก 5 2 ก็นำ5บวก2ก็ได้ 7 นะครับ ก็เข้าไปที่แต้ม 7 ตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ ก็จะมาครบทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างด้วยนะครับ ตามที่ดูเพราะว่ามี 6 ตัวเลข ซึ่งการบรรยายก็บรรยายไปตามเนื้อหาตามความเป็นจริง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังสูตรคำนวณ ทางช่อง YouTube วีพารวยตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใจร้อนอยากดูแนวทางตัวเลขในหวยอื่นก็ลงเข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยก็ลงแนวทางหวยลาวทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็ลงถี่ยิบเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็เข้าไปรับชมรับฟังผมได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยก็พิมพ์ค้นหาตรงรูปแว่นขยายใน YouTube ก็น่าจะเจอชื่อช่องผมอยู่นะครับ ตรงนี้8บวก1บวก0ก็เท่ากับ9นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น 9 0 1 2 3 4งวดถัดมาออก 8 6 5 6 3 นะครับ 2 ตัวท้ายคือ 6 5 6บวก5เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 ก็เข้าไปที่แต้ม 1 นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูยาวๆนะครับ ต่อไปก็นำ 9 9 4 8 6 5 6 3นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ มาบวกรวมก็เป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็น9บวก9บวก3ผลรวมเท่ากับ 21 ลงท้าย 1 ก็เลข 1 นะครับ จากนั้น1บวก1ก็เป็น 2 2บวก1ก็เป็น 3 3บวก1เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก1ก็เป็น 6 นะครับ แต้มรวม 2 ตัวบนทำได้แต้ม 1 2 3 4 5 6 ก็เรียงมาเลยนะครับ เมื่อทำมาออก 5 6 นะครับ ลงท้าย 1 นะครับ5บวก6เท่ากับ 11 ก็ 1 แต้มก็เข้าไปในตำแหน่งแรกเลยนะครับ ส่วน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็มาครบนะครับ มี 3 มี 1 แล้วก็มี 5 มี 6 นะครับ ก็มาครบ3ตัวบนด้วยนะครับ เพราะว่า6ตัวเลขก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็นำ506 356 31นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยล่างก็เป็น5บวก0บวก1ผลรวมเท่ากับ6นะครับ จากนั้น6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก1เป็น1 2ตัวบนออก4 6นะครับ4บวก6เท่ากับ10ก็คือลงท้าย0ก็ได้0แต้มก็เข้าไปที่เลข0ตำแหน่งที่5นับจากซ้ายไปขวานะครับออก4 6ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขก็มีเข้าและก็หลุดนะครับ ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับ เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีสูตรคำนวณที่ต้องบรรยายในหลายๆสูตรนะครับ ก็บรรยายไว้แล้วค่อยมาตัดต่อทีหลังนะครับ เพื่อนำมาอัปโหลดลง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังสูตรคำนวณของเรานะครับ ต่อไปก็นำ0 7 4 6 4 6 5 8 นะครับนำมาตั้ง ก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะครับเพราะตรงนี้ก็จะเป็น0บวก7บวก8ผลรวมเท่ากับ15นะครับ ลงท้าย5ก็เลข5อย่างนั้น5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0แต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม5 6 7 8 9 0ก็ทำมาออก9 7 8 7 7นะครับ ก็เข้าไปที่แต้ม5นะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ7 8นำมาบวกรวมก็เป็น7บวก8เท่ากับ15ลงท้าย5ก็คือ5แต้ม ก็จะเข้าไปในตำแหน่งแรกเลยนะครับเลข5ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับ ช่วงเช้าก็หนาว มาตกประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็ร้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ตกเย็นก็หนาวอีกนะครับ1วันมี2ฤดู3ฤดูบางครั้งก็มีฝนตกด้วยนะครับ ในช่วงนี้ ต่อไปก็นำ8 7 6 9 7 8 7 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยล่างก็เป็น8บวก7บวก7ผลรวมเท่ากับ22นะครับ ลงท้าย2เลข2จากนั้น2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1ก็เป็น7นะครับ ในวันนี้ออก2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ96นำมาบวกรวมก็เป็น9บวก6เท่ากับ15ก็ได้5แต้ม ก็จะตรงกับตำแหน่งเลข5ในตำแหน่งที่4นะครับ เลข5ทำเป็นสัญลักษณ์ครอบตัวเลขไว้ ก็มาตำแหน่งเลข5นะครับ แต้มรวม2ตัวบนในวันนี้ก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ส่วนตัวเลขมาครบนั้นก็มาครบ 6 1 นะครับ2ตัวบน2ตัวล่าง ต่อไปก็นำ0 5 9 6 9 6 6 1นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น0บวก5บวก1นะครับตามตำแหน่ง ก็ได้6นะครับจากนั้น6บวก1ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก1ก็เป็น1แต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม6 7 8 9 0 1งวดถัดมาออก3 4 5 8 9 8 8 7นะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ98นำมาบวกรวมก็เป็น9บวก8เท่ากับ17ก็คือ7แต้มนะครับที่ทำได้ ก็เข้าไปในตำแหน่งที่2ก็เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับสำหรับใครที่ยังคง ตามสูตรนี้อยู่นะครับก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะนำตัวเลขไปพลิกแพงเอานะครับ ต่อไปก็นำ4 3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น3บวก4บวก7ผลรวมเท่ากับ14นะครับลงท้าย4เลข4จากนั้น4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ ตรงนี้2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ4 5นำมาบวกรวมก็ได้9นะครับก็เข้าไปในตำแหน่งสุดท้ายนะครับเลข9ก็ออก9แต้มนะครับ4 5แล้วก็6ตัวเลขก็มาครบนะครับ4มี5นะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ สำหรับใครที่ถามหาก็ลงแนวทางให้แล้วนะครับ ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างก็เป็น4บวก5บวก7ผลรวมเท่ากับ16นะครับลงท้าย6เอาเลข6จากนั้น6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก1ก็เป็น1นะครับแต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม6 7 8 9 0 1วันที่1/12/68ก็ รอผลออกนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขในสูตร นี้นะครับ วินตัวเลขก็เป็น 6 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1 1 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 7 8 7 9 7 0 7 1 8 9 8 0 8 1 9 0 9 1 0 1นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะสำหรับแนวทางตัวเลข ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับ